Tier ที่ 4 นะคะ ยอดซื้อครบ 10,000 บาทนะคะ รับฟรีทันทีค่ะ พี่หญิงให้ลูกค้าคนพิเศษของ Highhats ไปทำสวย <laughs> ไปทำหน้าหรือจะทำตัวก็ได้นะคะ เป็น Facial Treatment มูลค่า 2,800 บาท Signature Facial Treatment นะคะ ที่สปาโปรดของพี่หญิงเจอลีกนะคะ ที่เจอลีกซึ่งพี่หญิงได้ไปขอ collab กับทางเจอลีกไว้นะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าคนพิเศษของ Highhats นะคะมูลค่า 2,800 บาท ซึ่งลูกค้าคนพิเศษของเราสามารถที่จะเลือกทรีทเมนต์ให้เหมาะสมกับตามสภาพผิวหน้าของลูกค้าได้ทุกทรีทเมนต์นะคะ ในมูลค่า 2,800 บาท รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวพี่หญิงจะนำมาอัพไว้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเหมือนเช่นเคยนะคะสินค้าทุกรุ่นนะคะ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะคะ อย่าง Miss Highhats Classic Collection T-shirt Miss Highhats Classic Collection Cap ที่พี่หญิงใส่อยู่นี่นะคะ หรือจะเป็นเดรสนะคะ Miss Highhats Classic Dress เรามี Product หลายรุ่นมากนะคะ เป็น Product Pre-order นะคะ พร้อมส่งถึงมือลูกค้าคนพิเศษของ Highhats ภายใน 10 วันนะคะ แต่ว่าของสมนาคุณเนี่ย พี่หญิงจัดส่งให้เลยทันทีที่มียอดซื้อนะคะ ส่วนสินค้าส่งให้ภายใน 10 วันนะคะ รายละเอียดต่างๆ พี่หญิงจะนำมาอัพไว้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเหมือนเช่นเคย อย่างที่พี่หญิงเคยแจ้งไว้เนื่องจาก Highhats ไม่มีหน้าร้านนะคะทุกอย่างเป็นการขายออนไลน์ทั้งสิ้นนะคะแล้ว